สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราพรยิ่งกระโทก รหัสนักศึกษา หกสองสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด สาขาสาธารณสุขชุมชน วันนี้มีท่าออกกำลังกาย สามท่ามาแนะนำ โดยการออกกำลังกายส่วนหน้าอก หน้าอก ไหล่ แล้วก็หน้าท้อง แล้วก็บริเวณขาค่ะ ไปดูกันเลย ท่าที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการออกกำลังกายหน้าอกและไหล่นะคะ โดยการเอามือออกมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วกางไปข้างๆ ให้แขนขนานกับพื้นนะคะ ทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง สามเซตนะคะ เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พักหนึ่ง เซตที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เซตที่สามค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะคะ คือการออกบริเวณช่วงหน้าท้อง คือการเตะขามาประมาณนี้ ใช้กล้ามท้องเยอะๆ ทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง สามเซตนะคะ เริ่มกันเลย เซตที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปเป็นเซตที่สองนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปเป็นเซตที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปนะคะ เป็นท่าที่สามคือท่าสควอตกางขาออกมาให้พอดีกับไหล่นะคะ เปิดปลายเท้าออกมาประมาณ สี่สิบห้า องศาแล้วย่อตัวลงแบบนี้ ทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง สาม เซตค่ะ เซตที่หนึ่งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เซตที่สองเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปเป็นเซตที่สามนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ